สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เพื่อนนะครับนะวันนี้ผมรองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะช่อง YouTube ผมรองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับนะพี่ๆท่านใดที่กดติดตามนะครับวันนี้นะคลิปนี้นะคลิปนี้เลยวันที่เท่าไหร่เอ่ยวันนี้วันที่ เอาเป็นวันที่1เดือน5 2565ท่านใดที่กดติดตามผมนะ ให้ทายเลข2ตัว นะครับนะวันที่1รัฐบาล2ตัวล่าง ผมจะแจกนี่ให้เลย คลิปนี้นะคลิปนี้นะ อ่ะแจกให้3ใบเลยนี่3ใบอันนี้3ใบนะครับแล้วก็นี่2ใบ ทายได้คนละ1สิทธิ์ นะครับนะคลิปนี้นะครับนะทายได้คนละ1สิทธิ์ ท่านใดที่ทายถูกมาเลือกได้เลยว่าอยากได้รายการไหนนี่นะครับนะอยากได้รายการไหน กฎกติกามีอยู่ว่าจะต้องติดตามช่อง YouTube รองบารมีหลวงปู่ทิมให้ด้วยนะครับนะกดติดตามกดเข้ามาทั้งหมดแล้วกดกระดิ่งพี่เพื่อนจะไม่พลาดคลิปที่ผมทำวันนี้ผมจะมาให้ดูว่าอะไรเอ่ยอยู่ในถุงนี่มากันครับมากันครับนี่นะครับนะอะไรเอ่ยอยู่ในถุง นะครับนะมีหลายๆท่านนะครับนะ ได้รู้ได้เห็นที่ผมทำอะไรมาปีที่แล้วปี64นะครับนะก็ เป็นวัตถุมงคลนะครับนะอีกรุ่นหนึ่งที่พี่ๆเพื่อนๆไม่ได้คิดกันแล้วบางคนก็ได้คิดนะครับว่าปีนี้จะมีรูปถ่าย ออกมาใหม่ในปี65ก็จะเป็นภาพอีกภาพหนึ่งเลยที่หลายๆท่านที่รู้กันดี นะครับนะรู้กันดีก็วันนี้ผมก็จะมาบอกให้ว่าอะไรเอ่ยอยู่ในถุง นะครับนะอะไรเอ่ยอยู่ในถุงนะครับนะเรามาดูกัน นี่นะครับ ผมจะเปิดให้ดูแล้วนะว่าอะไรเอ่ยอยู่ในถุง นะครับนะ สมาชิกท่านใดที่ รู้นะครับนะก็ทายมาได้นะครับนะผมบอกเลยว่า ปีนี้ไม่ผิดหวังแน่ หลายๆคนยิ้ม หลายๆคนมีความสุขหลายๆคนคิดว่าน่าจะมานะครับนะส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะมาอยู่แล้วนะครับนะนี่เลยนี่เลยนี่วันนี้นะครับนะผมบอกให้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่ผมเก็งไว้นะครับนะที่ผมเก็งไว้เลยนะครับก็จะเป็นรูปถ่ายเลยรูปถ่ายหลวงพ่อกวยเลยนะครับนะในปี65นะครับนะในปี65ก็ออกมาแล้วว่ามีอะไรบ้างปี64มีอะไรบ้างนะครับนะผมก็เก็งไว้นะครับนะวันนี้นะ ผมบอกเลยว่าผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบศรัทธาบารมีหลวงพ่อแล้วก็เป็นพุทธพาณิชย์เหมือนกันนะครับนะก็คือเป็นอาชีพผมอยู่แล้วผมบอกให้เลยว่าเป็นอาชีพผมอยู่แล้วนะครับนะสมาชิกท่านใดนะครับนะอยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอยากดูคลิปต่างๆนานาเข้ามา YouTube ผมได้เลยนะครับนะวันนี้นะครับนะแชร์ได้แชร์นะครับนะนี่ครับนี่ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมได้เช่ามานะครับนะเป็นส่วนหนึ่งที่เช่ามานะครับนะมีอะไรบ้างก็มาดูกันนะครับนะเรามาดูกันอึ๊บมาไว้ตรงนู้นก่อนนะครับนะผมขอ เถิบตัวผมเองก่อนนะครับนะเราจะได้รู้ว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับนะผมจะมาดูกันอึ๊บ ดูกัน นะครับนะถาดแดงวันนี้เราใช้ดูถาดแดงนะครับนะ เรามาดูกันนะครับนะมีอะไรบ้างหนึ่ง นี่นะครับนะก็จะเป็นรูปถ่ายครึ่งองค์เลย นะครับนะปีนี้เขาว่ามาแรงจริงๆ นะครับนะปีนี้เพราะว่ามาแรงมาจริงๆแล้วก็ประสบการณ์เยอะมากนะครับนะประสบการณ์เยอะมากเดี๋ยวผมขอเรียงแป๊บนึง นะครับนะว่ามียอดเท่าไหร่นะครับนะก็หลายๆท่านนะครับนะ ได้รู้ได้เห็นนะครับนะหลายๆท่านได้รู้ได้เห็นนะครับนะว่าปีนี้ มีอะไรดีนะครับนะ ผมขอเรียกให้ก่อนนะครับนะ1 2 3 4 5 6นะครับนะก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับนะที่ผมชอบนะครับนะผมชอบแล้วก็เป็นรายการที่มองคิดว่าอนาคตน่าจะมานะครับนะผมบอกเลยว่าผมเป็นพุทธพาณิชย์ผมบอกแล้วว่าผมเป็นทั้งพุทธพาณิชย์แล้วก็เผยแผ่บารมีหลวงพ่อแล้วก็ให้ทั้งความรู้นะครับนะผมบอกแล้วว่าผมให้ทั้งความรู้นะครับ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นนักสะสมแล้วก็เป็นนักที่ เผยแผ่แล้วก็เป็นพุทธพาณิชย์ รวมทั้งหมดอยู่3อย่างในตัวผมเองก็คือเก็บด้วยบูชาด้วยแล้วก็แบ่งปันด้วยนะครับนะก็ผมก็เป็นคนที่ง่ายๆครับผมที่ท่านใดที่รู้จักกับผมนะครับนะก็เป็นคนที่ซื้อจริงจบจริงนะครับนะเป็นคนที่ซื้อจริงจบจริงแล้วก็ พระที่รู้จักผมไปผมการันตีพระแท้มาตรฐานสากลวงการพระเครื่องนะครับนะพี่ๆท่านใดที่เช่ากับผมแล้วไม่ต้องกลัวนะครับนะเบื่อเดือดร้อนตังขึ้นมาผมยินดีรับเช่าคืนไม่มีงองแงและไม่ต้องถามสักคำว่าพี่ครับเมื่อคืนเพราะเหตุผลอะไรไม่ถาม ผมจะหัก 30% เลยเพราะพระผมที่หลุดจากผมไปเนี่ยผมกล้าพูดเลยว่า พระแท้ นะครับนะการันตีพระแท้เลยนะครับนะไม่มีของเก๊นะครับนะผมบอกแล้วว่าผมเล่นมาตรฐานสากลแล้วก็ทุกคนเล่นเหมือนกันหมดนะครับนะก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ หลายๆคนได้คิดว่ายิ้มนะครับนะเพราะว่าปี65กับปี64ไม่เหมือนกันรูปแบบลายแบบไม่เหมือนกันเลยนะครับนะผมบอกแล้วว่าปีนี้น่าจะยิ้มกันหลายๆคนนะครับนะผมบอกแล้วว่าหลายๆคนน่าจะยิ้มนะครับนะ ก็มีความสุขกันนะครับนะผมเชื่อว่าคนที่เล่นพุทธพาณิชย์จะรู้ คนที่เล่นพุทธคุณก็รู้นะครับนะผมบอกแล้วว่า อยู่ในร่างเดียวกันทุกคนผมบอกเลยว่าอยู่ในร่างเดียวกันทุกคน คนที่เล่นทุกคนเนี่ยผมบอกให้เลยว่า พุทธคุณมี พุทธพาณิชย์มี ทุกคนมันมีอยู่แล้วสามอย่างเนี่ยอยู่ในตัวมันอยู่แล้วนะครับนะผมตัวผมเองก็เป็นคนที่อยู่ในหนึ่งในนั้นนะครับนะก็พี่ๆท่านใดที่มาออกมาพูดว่าคุณเอามาเก็งราคานู่นนี่นั่นผมถามคนนึงว่าอันนี้เราขอพูดนะส่วนตัวผมนะผมขอพูดว่า วันนี้คุณไม่คิดทำงานคุณไม่ได้คิดทำอะไรคุณอยากเป็นธุรกิจส่วนตัวของคุณ นะครับนะอันนี้ผมขอพูดนะคุณอยากทำธุรกิจส่วนตัวของคุณแต่คุณไม่รู้ว่าคุณจะเริ่มต้นอะไร แต่วันนี้คุณมาทำพระคุณมาทำจิวเวลรี่คุณมาทำเลี่ยมพระคุณมาทำต่างๆนานาทุกอย่างที่คุณคิดว่ามันคือธุรกิจส่วนตัว ผมพูดถูกไหม คนทำก็ต้องหวังกำไรถูกต้องไหมครับไม่ใช่ว่าไม่หวังกำไรคนเลี่ยมพระผมถามว่าเลี่ยมคุณเลี่ยม20 บาทได้ไหมล่ะก็เลี่ยมไม่ได้ทุกวันนี้ผมบอกให้เลยค่าเลี่ยมบางองค์องค์ละเกือบพัน บางองค์700-800บางองค์500-600สตาร์ทตอนเนี้ย200 150 บาท แบบธรรมดาธรรมดาคลาสสิกคลาสสิกเลยนะธรรมดาแบบพื้นฐานเลยการเลี่ยมกรอบถูกต้องไหมครับ การเช่าพระมาคุณรู้อยู่แล้วว่าจากที่วัดคือเท่าไหร่ ค่าน้ำมันค่ากินค่าอะไรต่างๆนานานะครับนะผมจะบอกเลยว่าทุกคนมันมีค่าเดินทางนะครับนะแต่อยู่ที่คนสองคนคุณหรือผมว่าจะเช่ากันได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับนะวันนี้ผมมาบอกให้สำหรับมือใหม่ที่อยากเข้ามาเล่นแล้วก็หลายๆคนมองในแง่ลบว่าเฮ้ยคุณเอามาเก็งราคาเกินไปคุณมาค้าพ่อค้าเกินไปผมถามคำนึงว่าก็ผมบอกแล้วไงว่าผมคือพ่อค้า ผมพุทธพาณิชย์และผมก็ศรัทธาแล้วก็ผมก็เผยแผ่ผมอยู่ในร่างผมสามคนเลยอย่างแรกเลยผมเผยแผ่ผมศรัทธาแล้วก็พระพุทธพาณิชย์เผยแผ่คืออะไรผมบอกตำหนิจุดใจตังทุกอย่างของวัตถุมงคลของหลวงพ่อ สองคือพุทธพาณิชย์ผมเช่ามาผมก็ใส่ผมก็เก็บในสิ่งที่ผมชอบสามคือผมเลี้ยงครอบครัวผมผมไม่เคยให้ปากท้องไปเดือดร้อนใคร และผมก็ทำเป็นอาชีพผมอยู่แล้ว ทุกคนทุกวันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นเกจิไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อทุกคนตอนนี้ทำเหมือนกันหมด นะครับนะเราอย่ามาว่ากันนะครับนะคุณอย่ามองในโลกสวยในผมมองในมองของผมนะ เมื่อวันหนึ่งคุณตกงานคุณมาเล่นพระแสดงว่าคุณก็ต้องเหมือนผมผมพูดถูกไหมแต่วันนี้ผมบอกเลยว่าใครคิดว่าอันไหนมารายการไหนเป็นรายการไหนไปได้คุณลองเล่นดู นะครับนะผมเชื่อว่า ทุกอาชีพมีคำตอบ ถ้าคุณจะเล่นนะครับนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับนะผมบอกเลยว่าทุกอาชีพมีคำตอบ ผมตัวผมก็เก็บ วัตถุมงคลของหลวงพ่อไว้เยอะพอสมควรนะครับนะก็ได้เก่งแล้วก็ได้หลาย ๆ อย่างนะครับนะก็ผมศรัทธาหลวงพ่ออยู่แล้วนะครับนะแล้วก็ได้เช่านะครับนะก็เป็นรูปถ่ายครึ่งองค์บ้างนะครับนะแล้วก็เป็นคนที่เช่าเยอะบอกตรงผมเป็นคนที่เช่าเยอะนะปี64เนี่ยผมเช่ามาเยอะมากเดี๋ยวผมได้ดูถาดแดง นะครับนะนี่คือถาดแดงผม64นะนี่คือ64นะเนี่ย64ทั้งนั้นเลยประมาณสัก60กล่องได้ นี่คือปี64นะแล้วก็ ยกลังมาเนี่ยผมไปตอดหลายๆคนมานะผมไปตอดหลายๆคนมานะแล้วก็แบ่งมานะครับนะผมได้ดู ผมได้มาประมาณสัก พอสมควร นะครับนะนี่ ก็ได้เช่ามานะครับนะปี64นะ64ก็เช่ามาพอสมควรนะครับนะก็พอสมควรก็ได้พอประมาณสัก3ลังกว่า3ลังกว่าเกือบ4ลังนะครับนะ3ลังเกือบ4ลังนะครับนะก็เยอะพอสมควรนะครับนะก็ว่าเยอะสมควรก็คือเราคิดว่าเราเป็นพุทธพาณิชย์อยู่แล้วส่วนตัวผมนะผมอยากให้เด็กรุ่นใหม่หรือพี่ๆท่านใดที่เป็นกำลังเข้ามาเล่นลองดูนะครับนะผมไม่เคยห่วงห้ามและผมไม่เคยห้ามว่าคุณจะต้องเล่นหลวงพ่ออะไรคุณจะต้องอะไรหนึ่งเลยอย่างแรกเลยผมบอกเลยว่าผมอยากให้ทุกคนเล่นในวัด ผมไม่ได้แอนตี้นอกวัดนะผมไม่ได้แอนตี้นอกวัดแต่ผมอยากให้เล่นในวัดโฆสิตารามทำไมผมถึงอยากให้เล่นวัดโฆสิตารามหนึ่งเลย ยังไงที่วัด ก็ชัวร์ นะครับนะที่วัดก็ชัวร์นะครับนะเพราะว่า ยืนกันยาวๆยังไงวัดก็ต้องมาก่อนนะครับนะนอกวัดยังไงก็มีอยู่แล้วผมเชื่อว่าพุทธหลวงพ่อดีทุกอย่างแต่ผมอยากให้เล่นในวัด ของที่เล่นเสริมหรือนอกวัดต่างๆนานาผมบอกให้เลยว่าอนาคตไม่ได้ดี ส่วนตัวผมนะแต่ผมไม่ได้บูลลี่ อะไรต่างๆนานาแต่คือว่าเราพูดให้คิดนะครับนะผมตัวผมนะผมก็อยากให้ทุกคนศึกษาดูแล้วลองเล่นดูนะครับนะผมบอกแล้วว่าผมอยู่ในร่างเดียวกัน3คน เผยแผ่ พุทธพาณิชย์แล้วก็ ศรัทธาผมอยู่ในร่างผมคนเดียว3อย่างเลยผมบอกแล้วว่าผมอยู่ใน3ร่างผม3อย่างคือผมไม่ได้เดือดร้อนใครผมเลี้ยงครอบครัวแล้วผมก็เล่น ผมถามคนหนึ่งว่าถ้าผมไม่ไปเช่าคนอื่นก็เช่าผมพูดถูกไหมผมไม่เช่าคนอื่นก็เช่านะครับเพราะว่า คนเราเล่นเนี่ยผมบอกแล้วว่าเราเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวปากท้องผมเองแล้วก็ ครอบครัวที่เราจะต้องเลี้ยงนะครับนะผมบอกแล้วว่าวันนี้ก็ได้มาพอสมควรก็ ผมเก่งไว้ตั้งแต่ปี64แล้วก็เลยมาเช่าไว้เยอะพอสมควรนะครับนะก็เป็นลูกหลวงพ่อนะครับนะก็ หมดไปหลายแสนอยู่ <laughs> อันนี้ชุดนี้ก็โดนไป พอสมควรผมเช่ามาตอนที่กระแสแรงๆนะครับนะ ก็มีหลายๆท่านนะครับนะท่านใดที่อยากจะแบ่งกับผม ขอราคาจบมาเลยอย่าขอราคาที่ผมไปไม่ได้ผมบอกให้เลยว่าอย่างเงี้ยพี่มีมา1แพ็คพี่บอกผมเลยราคาเท่าไหร่ ผมสู้ได้ผมสู้สู้ไม่ได้ผมไม่สู้ เอาราคาที่ผมยืนแล้วเก็บไม่ได้ไม่ใช่ว่าราคาแบบที่พี่ไปโดนมาปัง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 แล้วมาหาผมไปไม่ได้นะครับนะอันนี้ผมพูดไว้ก่อนนะครับนะก็อยากจะเช่าทุกคนนะครับนะอยากเช่าทุกคนก็ผมบอกแล้วว่าอย่างเงี้ยหลวงพ่อเนี่ยท่านมีราคาอยู่แล้ว คือเราพูดตรงๆว่าถ้าท่านบอกว่าผมเป็นพุทธพาณิชย์แล้วผมถามคำนึงว่าที่วัดไม่ใช่พุทธพาณิชย์เหรอ ผมพูดถูกไหมทุกคนมันเป็นพุทธพาณิชย์อยู่แล้วแต่ที่วัดเนี่ยเขาเข้าวัดเพื่อใบน้ำนุบำรุงวัดแล้วก็ปฏิสังขรณ์ของที่วัดผมพูดถูกไหมนะผมพูดถูกไหมคือเราไม่ได้โจมตีวัดเราไม่โจมตีใครแต่เราพูดในสิ่งที่ถูก ทุกอย่างมันมีพระสร้างมาทำไมเขาไม่ให้ฟรีล่ะพี่ ถ้าคุณในมองในแง่อีกมุมหนึ่งอันนี้ผมพูดก่อนนะอีกแง่มุมหนึ่งคุณบอกว่าวัดทำไปเพื่อเผยแผ่แต่ผมถามว่ามันก็พุทธพาณิชย์ทุกคนนะครับแต่ทีนี้ผมบอกให้เลยว่าทำไมถึงวัดถึงทำถูกต้องเพราะว่าหนึ่งเลยวัดไปเอาทำไปเพื่อพุทธศาสนาเขาเรียกว่าปีศาจสังขรณ์ ที่วัดซูมโซมต่างๆนานาเอาเงินไปทำแล้วก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนกับญาติโยม สองทำไมคนมาแอนตี้กับคนที่เช่าพระมาเยอะนู่นนี่นั่นผมถามเขาหนึ่งว่าไอ้วันที่คุณมอง เขาไม่มองแต่วันที่ผมมองคุณไม่มองเนี่ยคุณต้องให้โอกาสเขาว่าเขามองก่อนคุณเขามองคิดว่ารูปเนี้ยอย่างเงี้ยมาเราก็ต้องเข้าใจผมพูดถูกไหมนะครับนะก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งที่พี่ๆท่านใดที่มองว่าเฮ้ยคุณลองเช่ามาเยอะจังผมถามคนหนึ่งว่าก็ผมเป็นคนที่มองไกลก่อนนะครับนะผมเป็นคนที่มองไกลก่อนก็อยากให้ทุกคนคิดว่าวันเนี้ย เรามองทุกหลวงพ่อพี่ลองได้เลยว่ามันเล่นได้หมดไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพัดไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่มาไม่ว่าหลวงพ่อรวยหรือต่างๆนานาทุกเกจิหรือหลวงพ่ออิฐเนี่ยผมถามเขาว่าทุกคนเนี่ยทุกหลวงพ่อทำไมคุณไม่พูดพุทธพาณิชย์อ่ะผมพูดถูกไหมทุกคนพุทธพาณิชย์หมด คุณอย่ามา บูลลี่กับคนที่ว่าคุณไม่มีของไงคุณไม่มีของแล้วคุณมาออกมาพูดว่าเฮ้ยคุณเก่งราคามากเกินไปนู่นนี่นั่นต่างๆนานาหาว่าเขาหัวเราประมูลนู่นนี่นั่นต่างๆนานาผมถามคำนึงว่าเวลาที่พระยังไม่ขึ้นคุณไม่เช่า เวลาที่พระลงคุณเงียบ เวลาพระขึ้นปุ๊บคุณบอกเลยว่าเอ้ยพุทธพาณิชย์มากเกินไปนู่นนี่นั่นเยอะผมบอกเลยมันมีเยอะแต่ผมถามคำนึงว่าอย่างเงี้ย ผมซื้อมาเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือลงผมพูดถูกไหม เพราะที่วัดออกทุกปีผมพูดถูกไหมที่วัดออกทุกปีแต่ถามคำนึงว่าทำไมผมถึงรู้ว่าราคาน่าจะมา ผมก็เดาเหมือนกันพี่มันก็เหมือนซื้อหุ้น คนที่เล่นหุ้นก็เหมือนกันกับผมเนี่ยแหละผมก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มาไม่มีใครรู้ ก็แค่อย่างเดียวว่าเราเช่ามาได้รู้เอ้ย โอเค ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็เสมอตัวนะครับนะมีกำไรบ้างอะไรบ้างผมก็ปล่อยไม่มีกำไรผมก็ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วก็วันนี้ก็อยากให้พี่ๆเพื่อนๆลองมองดูนะครับนะ ลองมองดูแล้วลองเล่นดูนะครับนะว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ยผมบอกให้เลยว่าตั้งตัวให้คนเยอะมาก บอกให้เลยถ้าคุณทำในสิ่งที่ถูกนะ ถ้าคุณทำในสิ่งที่ถูกนะคุณอยู่ได้แต่ถ้าคุณยังใช้ชีวิตที่ยังเล่นพระเก๊พระเสริมอยู่ พระที่ไม่ได้ออกจากวัด พระที่ไม่ได้ผ่านการปลุกเสกอย่างเงี้ย ผมบอกให้เลยว่าคุณอยู่ไม่ยาวผมพูดตรงๆคุณอยู่ไม่ยาว ส่วนตัวผมเล่นแต่วัดโคผมไม่ได้บูดดี้กับนอกวัดเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ได้เล่นผมเล่นแต่วัดโฆสิตารามหรือวัดบ้านแคที่ทุกคนรู้จักกันดีก็วัดหลวงพ่อกวยแล้วกันนะผมบอกได้แค่นี้ผมก็เก่งไว้เหมือนกันไม่ใช่ผมไม่เก่ง <laughs> นะครับนะก็เดี๋ยวเราให้ดูว่ามีอะไรบ้างนี่นะครับนะก็พอสมควรที่ผมเก็งไว้นะครับนะก็บอกแล้วว่าใครคิดดีทำดีก็ทำไปนะครับส่วนตัวผมมองว่าอ่ะวันเนี้ยผมเช่ามานะครับนะผมเป็นคนเช่าจริงจบจริงนะครับนะกล้าเล่นกล้าคิดก่อนอย่างเงี้ยผมกล้าเล่นกล้าคิดก่อนเลยว่า อย่างเงี้ย ผมเช่าจากวัด อะไรที่มันหลุดจากนอกเหนือจากที่ผมเล่นมาเนี่ย อะไรที่หลุดจากนอกเหนือผมมาเนี่ย ผมเล่นแค่ที่ผมมี นะครับนะผมเล่นที่ผมมี แล้วผมรู้เลยว่าทุกใบเนี่ย ผมต้องตรวจสอบเหมือนกัน ก่อนที่ผมจะขายก่อนที่ผมจะดู ผมจะทำตำหนิให้ ว่าลายน้ำต้องดูยังไงนะครับนะ ผมบอกแล้วว่าอะไรที่คุณเล่นในวัดอ่ะ ผมบอกให้เลยว่าอยู่ได้ยาวๆนะครับนะเล่นยาวๆ นะครับนะ เราไม่แอนตี้นอกวัดนะครับนะ ทุกอย่างทุกองค์เนี่ยผ่านการปลุกเสกหมด ไม่มีการเสริม เพราะผมบอกแล้วว่า ผมจะไม่เสริมของหลวงพ่อแน่นอน ผมเล่นด้วยความมาตรฐานอยู่แล้วนะครับนะนี่ครับ ก็เป็นคนที่ศรัทธาอยู่แล้วนะครับส่วนตัวผมศรัทธาหลวงพ่ออยู่แล้วนะครับนะศรัทธาหลวงพ่ออยู่แล้ว แล้วก็ พุทธพาณิชย์อยู่แล้ว ผมก็บอกตรงๆว่าผมเป็นพุทธพาณิชย์อยู่แล้วนะครับนะผมไม่ได้ปิดบังว่าผมไม่พุทธพาณิชย์นะครับนะก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มาให้พี่ๆเพื่อนๆถามดูว่าคุณลองเช่าจริงไหมจบจริงไหมผมบอกว่าพี่ผมเช่าจริงจบจริง มีหลาย ๆ ท่านถามว่าผมหัวประมูลบ้างอะไรบ้างคือแบบคือ มาเก็งราคาไปคนเดียวอะพี่มาเก็งราคาไปคนเดียว แล้วก็มาปั่นราคาให้พระขึ้น ผมบอกเลยว่าพระหลวงพ่อเนี่ยไม่ต้องปั่นหรอกพี่ ผมบอกเลยว่า ปีนี้ไม่มาปีหน้าก็มา ผมบอกทุกได้แค่นี้เลย เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะปีนี้ไม่มาปีหน้าก็มา ผมบอกให้เลยจริง ๆ พี่ลองมองได้เลยว่าทำไมหลวงพ่อถึงร้อนแรง เพราะว่าท่านมองคนที่ดีนะครับนะ คนที่บารมีท่านแล้วก็ช่วยท่านช่วยเผยแผ่อย่างเงี้ย ในทางที่ถูก ไม่ใช่ทางที่ผิด ผมพูดถูกไหมในทางที่ถูกไม่ใช่ทางที่ผิด จริงไหมครับ เราเล่นด้วยความมาตรฐาน ผมเล่นด้วยความมาตรฐานอยู่แล้ว เพราะผมไม่ได้เล่นของเก๊ของเสริมอยู่แล้ว ผมเล่นแต่นอกไม่เล่นนอกวัด ผมเล่นแต่ในวัด นะครับนะ ผมเล่นแต่วัดโฆสิตาราม แล้วก็ออกจากวัดโฆสิตาราม เล่นตาม ใบของวัดนะครับนะ ไม่มีนอกเหนือฝั่งนี้นะครับนะ อะไรที่นอกเหนือฝั่งนี้ผมไม่ขอยุ่ง แล้วผมก็ไม่ขอพูดด้วยว่า คุณเก๊คุณไม่เก๊คุณเสริมไม่เสริมผมไม่ขอพูด มันอยู่ที่คุณละไม่ได้อยู่ที่ผมนะครับนะ มันอยู่ที่คุณแล้วไม่อยู่ที่ผมนะครับนะ เพราะว่าผมเล่นด้วยความศรัทธาของผมเอง นะครับนะไม่มีใครไปจูงมือให้ผมไปเล่น อย่างอื่นนะครับนะ ผมบอกแล้วว่าคุณศรัทธาคุณก็เล่น คุณไม่ศรัทธาคุณก็ไม่ต้องเล่นแค่นั้นถูกต้องไหมครับเพราะคนเรามันเหมือนกันนะครับนะพี่ นะครับเนี่ยผมดึงก่อนอึ๊บ เห็นไหมครับ <laughs> ก็พอสมควรได้พอได้เล่น ปีนี้ได้พอได้เล่นแน่บางคนก็มีเช่าเยอะผมนะเยอะผมมาก เยอะกว่าผมก็มีนะครับนะ ก็วันนี้ก็ฝากไว้ให้พี่ด้วยนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วย ผมรองบารมีปู่ทิมนะครับนะ นี่นะครับ